ค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะคะ เหรียญ ที่ เอฟ ซี ส่งมาขาย โอ้เขาแม็กมาอย่างดีเลยเหรียญ โอ้มีพดด้วงมาด้วยเอาดูพดด้วงก่อนแล้วกันเนาะ มีพดด้วงเม็ดละหนึ่งบาท เนี่ยค่ะ เม็ดหนึ่งบาทนะคะ ตรา ตาอะไรเนาะเขาไม่ค่อยชัดแล้วอะค่ะ โอ้ตามมงกุฎ มหามงกุฎค่ะ มหามงกุฎรัชกาลที่สี่เนาะ เนี่ยค่ะ ตามพระมหามงกุฎรัชกาลที่สี่นะคะพดด้วงหนึ่งบาทหนึ่งบาท ชนิดราคาหนึ่งบาทนะคะ รับซื้อสี่บาทค่ะ อันนี้คือเขา ตาเขาบี้หมดแล้วอะเนาะแต่ก็ได้อยู่ เพราะยังไงก็เป็นเนื้อเงินนะคะ ค่ะ ใครที่คิดจะขายนะคะ ที่มีพดด้วงอยู่ค่ะ อยากรู้ราคานะคะป้าน่าจะบอกเลย อ่า ชนิดราคา หนึ่งบาทรับซื้อสี่ร้อยบาท ชนิดราคาสองสลึง น้ำหนักอะนะคะ เม็ดเม็ดสองสลึงรับซื้อ สองร้อยห้าสิบบาท ค่ะ เม็ดสองสลึงรับซื้อสองร้อยห้าสิบบาท เม็ด หนึ่งสลึง รับซื้อหนึ่งร้อยบาทค่ะ รับซื้อทุก แต่ถ้าเป็นพดด้วงที่มี มีความหายาก มีความหายากมีอะไรล่ะ ตัวติดผลิตน้อยอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ปีลึกๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ราคาคุยกันได้อีกทีหนึ่งนะคะ คุยกันใหม่ ค่ะ แต่อันนี้ที่ป้านาบอกราคาคือราคาเบื้องต้นนะคะ เริ่มต้น เริ่มต้นที่ หนึ่งบาทสี่ร้อย สองสลึง สองสลึงสองร้อยห้าสิบ หนึ่งสลึง หนึ่งร้อยบาทนะคะ ราคาราคาเริ่มต้นของพดด้วงราคา คือเป็นราคาเนื้อเงินแหละนะคะ ยังไงก็ได้เป็นเนื้อเงินแน่ๆอยู่แล้วค่ะ เนื้อเงิน การันตีด้วยการที่เป็นเนื้อเงิน แล้วมาดูต่อกันเมื่อกี้อันนี้พดด้วงไปแล้วเนาะแล้วมาดูอะไรอีกอะเหรียญมีอีกสองถุงอ๋อเหรียญครุฑ เหรียญครุฑค่ะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ด เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเหรียญครุฑเขาก็จะมีด้วยกันทั้งทั้งหมด หกชนิดนะคะครุฑครุฑรัชกาลที่เก้าค่ะก็จะมีครุฑสิบบาทสองสี รับซื้อแปดสิบบาทครุฑ บาทหนึ่งเจ็ดอันนี้เลยนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมถ้าแท้ค่ะรับซื้อเหรียญละ แท้นะคะรับซื้อเหรียญละสามสิบไม่แท้ให้สิบบาทเพราะครุฑเก้าเหลี่ยมนะเขาเขาไม่แท้เยอะค่ะเยอะมากไม่ใช่ว่าไม่แท้ตอนนี้นะเขาปลอมตั้งแต่สมัยที่ที่หมุนเวียนนะคะปลอมเป็นตังตังที่มาใช้จ่ายหมุนเวียนนะคะเขาปลอมตั้งแต่รุ่นโน้นค่ะไม่ใช่ปลอมตอนนี้ค่ะนะคะครุฑเก้าเหลี่ยมปลอมให้สิบบาทแท้ เท่าไหร่แท้ สามสิบบาทค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมแล้วก็จะมีครุฑตรง ครุฑตรงปีสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑสิบบาทสองสีแปดสิบบาทครุฑ เก้าเหลี่ยมบอกแล้วเนาะครุฑตรงครุฑเฉียงค่ะครุฑเฉียงจะมีสองพศสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละ สิบบาทค่ะ